สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมทางช่อง TikTok YouTube Page Facebook DJ ต้นน้ำสาวใต้อารมณ์ดีนะคะ และวันนี้หนูดีเจต้นน้ำค่ะ อยู่ที่ไอคอนสยามค่ะ และที่นี่เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่เป็นศูนย์รวมนักท่องเที่ยว และก็ชาวต่างชาติมาเที่ยวกันเยอะมากเลย ถ้ามาเมืองไทยแล้วไม่ได้มาไอคอนสยามยังไม่ถึงเมืองไทยนะคะ โอเคปะดูสิคะ รอบๆเนี่ยโอ้โหมีแต่ชาวต่างชาติทั้งนั้นเลย โอ้โหนี่ อินเดียเขาก็มา ฝรั่งเศสเขาก็มาโอ้โหมีทุกชาติเลยนะฮะที่มาเที่ยวกัน และวันนี้พาคุณผู้ชมมาเที่ยวกันนะคะ ที่ไอคอนสยามนะคะโหมีงานตลอดเลยจัดงานอีเวนต์ตลอดกันเลยอ่ะวันนี้มีงานอะไรบ้างเดี๋ยวพาคุณผู้ชมมาเที่ยวกันนะคะ ตามมาเลยค่ะ ตามดีเจต้นน้ำมาเลย วันนี้พามาเที่ยวที่ไอคอนสยามนะคะ มาเลยมาเลยมาเลยอ่ะ นี่คือไอคอนสยามค่ะ ไอคอนสยามนะคะ ตามมาเลย อ่ะ เฮ้ยวันนี้ก็มีงานอีเวนต์ นะคะนี่ ผู้เล่นขึ้นนั่งบนเรือเดินมานั่งอ๋ออันนี้น่าจะเป็น สวนสนุกสวนเด็กเล่นของเด็กๆนะคะนี่ เด็กๆก็เล่นกันสนุกสนุกนะคะ วันนี้ก็มีอะไรบ้างตามมาเลยค่ะ นี่ตรงนี้เลยจุด แลนด์มาร์คที่ทุกคนมาแล้วจะต้องมาถ่ายรูปกันอะไรเงี้ยโอเคปะ ตามมาเลย มาถ่ายรูปสวยๆกันนะคะ ตรงนี้เลยมุมถ่ายรูปมุมถ่ายรูป ชาวต่างชาติเยอะมากคุณผู้ชมโอ้โห ทั้งนักท่องเที่ยวและก็ชาวต่างชาติที่มาเที่ยวกันนะคะถ้ามากรุงเทพแล้วไม่ได้มาไอคอนสยามยังไม่ถึงกรุงเทพนะคะต้องบอกไว้ก่อนเลยโอเคปะ แล้วตอนนี้ดีเจต้นน้ำจะพาคุณผู้ชมนะคะ มาเที่ยวกันเรื่อยๆเลยนะเดี๋ยวตามโอ้ยเดี๋ยวฝั่งนู้นมีอะไรมีอะไรซูซ่า มาเลยตามมาเลยตามมาเลย จะพาคุณผู้ชมไปล่องเรือ ล่องเจ้าพระยากันนะคะ แม่น้ำเจ้าพระยาที่กรุงเทพตามมาเลยค่ะ และที่คุณเห็นอยู่นี้นะคะ ก็เป็นชาวต่างชาติค่ะ และก็นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่ไอคอนสยามนะคะ แลนด์มาร์คของกรุงเทพค่ะคุณผู้ชมนะคะ มาเที่ยวกรุงเทพมาเที่ยวเมืองไทยอย่าลืมมาไอคอนสยามกันนะคะ ค่ะด้านหลังนี้ค่ะ นักท่องเที่ยวกำลังรอขึ้นเรือนะคะ ที่จะล่อง แม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ ด้านหลังเลยนี่โอ้โหตามมาเลยค่ะ ตามมาเลย นี่ค่ะภาพบรรยากาศนะคะ ช่วงค่ำคืนนะคะ ที่นักท่องเที่ยวก็จะมาล่องเรือ ชมวิวทิวทัศน์นะคะ กรุงเทพเมืองหลวงของเมืองไทยนะคะ นี่เห็นไหมคะ โอ้โหนะคะนักท่องเที่ยวเยอะมากคุณผู้ชมค่ะ ก็มารอขึ้นเรือกันนะคะ นี่นะคะจากหลากหลายบริษัทนะคะที่เรียกว่าได้ นำเรือท่องเที่ยวมาให้บริการกันนะคะ นี่ค่ะ มาเลย มาชมกันนะคะ อีกหนึ่งแลนด์มาร์คของเมืองไทยกับไอคอนสยามค่ะตามมาเลยค่ะ ภายในเรือสวยมากคุณผู้ชมค่ะแล้วก็มีดนตรีเบาๆฟังกันแบบสบายๆนั่งทานอาหารกันบนเรือโอ้โหแบบ บรรยากาศโรแมนติกโรแมนติกบรรยากาศแบบ ฟินฟินนะคะแบบฟินมากเลยอะค่ะคุณผู้ชมค่ะ ต้องมาแล้วต้องมาแล้ว สวยงามมาก